อัสสลามุอะลัยกุมครับวันนี้เราอยู่กันที่แพปลาบ้านหินลาดอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาครับนี่ครับตอนนี้ผมมาซื้ออ้วนครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไป ในแพปลาครับเข้าไปดูแหล่งเศรษฐกิจของอำเภอคุระบุรีครับ ตรงนี้เป็นแหล่งทำรายได้เลยครับของอำเภอคุระบุรีครับ แพปลาบ้านหินลาดครับนี่ครับจะพาพี่น้องข้ามครับตอนนี้รถติดครับรถเยอะเหมือนกันครับในแพนี้ครับ ในแพนี้แอร์อาทิตย์ครับรถหมาครับพี่น้องครับนี่ครับกาจะถึงเลยพี่น้องครับนี่ครับแพนี้อยู่สุดเลยครับสุดของสะพานปลาเลยเดี๋ยวเราข้ามไปครับพี่น้องครับ ไปดูบรรยากาศในแพปลากันครับพี่น้องครับ นี่คือแหล่งเศรษฐกิจครับเป็นแหล่งที่ว่าทำเงินให้กับจังหวัดพังงามากที่สุดก็ว่าได้เลยครับตรงนี้ครับ คนมีตังมาครับในแพนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับคนนี้บังซอลีฮินครับอาจารย์ซอลีฮินครับนี่มาจากถาทองเลยพี่น้องครับมาเอาปลาจาก คุระบุรีไปค่ายถาทองครับนี่ครับได้ปลาลังไปแล้ววันนี้ครับนี่ครับดูครับ อุตส่าห์เดินทางมาไกลครับเพื่อมาเอาปลาไปค่ายให้กับ คนที่ถาทองครับนี่ครับ ชาวมงกับลังลางปลาครับ เรือลำใหญ่ๆมาครับส่วนใหญ่จะเป็นเรืออวนดำนะครับในแพปลานี้ครับดูครับเรือดำกำลังข้ามมาหนึ่งลำครับกำลังจะเทียบท่าครับเดี๋ยวผมจะให้ดูการเทียบท่าของลำนี้ครับ ใส่ฝีมือมาครับพี่น้องครับดูครับ ค่อยๆข้ามมาช้าๆครับกำลังจะเทียบท่าครับพี่น้องครับลำนี้ครับดูครับ ดูครับลูก ตั้งส่งเฉียงมาเลยพี่น้องครับ ส่งเฉียงมานูก็ไล่ลำกับเรือครับ นี่กำลังทำการเทียบท่าครับเพื่อเอาปลา ข้าวมา ส่งให้กับลูกค้าครับนี่ครับ แหล่งนี้ในแพนี้จะมีเรือจะมีรถพอค้ามากมายครับ จะมาตอนปลาครับเพื่อเอาปลาจากตรงนี้พาไปค่ายสู่พื้นที่อื่นอีกหลายๆที่ครับ ถือได้ว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจแหล่งใหญ่เลยครับของจังหวัดพังงาครับตรงนี้ครับ วันหนึ่งมีเงินหมุนเวียน มาครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลำนี้ครับกำลัง ขมักเขม้นอยู่ครับใช้เชือก เชือกเส้นใหญ่มากแต่ละเส้นพี่น้อง ไม่ใหญ่ไม่อยู่กับเชือกครับเรือลำใหญ่มาครับ เรือลำนี้ใหญ่นัดพี่น้องเออ ดูครับ ลูกเรือประมาณสามสิบกว่าคนพี่น้อง ดูพี่น้องครับ ลูกเรือก็เยอะครับ ลูกเรือส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติครับพี่น้องครับ คนไทยจะไม่ค่อยทำอะไรครับอาชีพนี้ครับ คนไทยส่วนมากจะมีไตหรือว่าช่างเครื่องครับ ที่เรือก็จะเป็น แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านครับพี่น้องครับ ดูครับครอบครอบเรือเป็นเลดเพพี่น้องครับ ชายเลดเกือบทางลำเลยครับครอบพี่น้อง ใส่ใช้ฝีมืออย่างมากครับในการเอาเรือข้าวครับพี่น้อง นี่ครับคนนี้คนนี้ หัวหัวเลียวหัวแรงครับในการ หาสัญญาณครับ เอาเชียร์ข้ามมาพูดกับลักครับ ลักก็จะเป็นต้นมะพร้าวครับลักครับ เป็นต้นมะพร้าวทางตอนเลยพี่น้อง ตัดหัวตัดโคนครับมาทำลักครับ ลักลำเรือครับพี่น้องครับ ครับสำเร็จแล้วนี่ก็จะเป็นการ เอาเข่งลงไปครับเพื่อจะเอาปลาขึ้นมาค่ายครับพี่น้องครับ ดูครับ เข่งเยอะลำนี้ครับ ดูครับลงน้องล่างลำเลียงเข่งลงไปครับพี่น้องครับ เรือไล่ลำอยู่วันนี้ครับพี่น้องครับข้ามาครับ นี่ครับดูครับมีความขมักเขม้นมาครับทำงานอย่างคล่องแคล่วครับแต่แต่ละคนแต่ละคนครับ นี่ครับ ลำเลียงเข่งลงไปเพื่อจะใส่ปลาครับนี่ครับปลาที่ได้มาก็จะอยู่ใน ใส่ในถุงก็มีน้ำแข็งครับ นี่ครับ กำลังทำการเอาปลาใส่เข่งครับดูครับเขาจะใช้เครื่องขวานครับ ขวานปลาขึ้นมาครับนักหมากับปลาแต่ละ แต่ละทั้งแต่ละทั้งครับทั้งนี้ก็เป็นทั้งสองร้อยลิตรครับ ปลาก็เยอะครับแต่ละทั้งครับพี่น้องครับ นี่ครับ ใช้เครื่องขวานยกขึ้นครับยกขึ้นในทีครับนี่ครับ อุปกรณ์ก็ทำจากสเตนเลสครับ เพื่อคงทนต่อน้ำเค็มครับใช้งานได้ยาวนานครับนี่ครับ เทลงไปครับใส่เข่งครับ เพื่อจะเอาปลาไปคัดต่อไปครับปลานี้ที่ได้มาเขาก็จะเอาไปคัดก้อนครับเพื่อแยก เพื่อแยกปลาก่อนครับแยกเป็นไส้เป็นไส้เป็นแต่ละขนาดของปลาแต่ชิ้นของปลาครับ นี่ครับลำเลียงขึ้นไปสู่การคัดแยกต่อไปครับนี่ครับ แล้วก็ทีนี้เขาก็จะพาขึ้นบนแผนครับนี่ครับแล้วก็จะมีคนมาเลือกครับจะมี แรงงานมาเลือกที่กลาครับเพื่อเพื่อคัดปลาว่าปลา อันไหนอ่าใส่เข่งไหนนี่ครับ ข้างล่างก็ทำการลำเลียงปลาขึ้นไว้ครับดูครับ นี่ครับมีความชำนาญมาครับแต่ละคนครับพี่น้องครับ เมื่อปลาขึ้นไปแล้วข้างข้างหลังก็ทำการเอาปลาขึ้นไป ส่งต่อให้กับข้างบนต่อไปข้างบนก็ เมื่อได้ปลามาแล้วก็จะทำการคัดแยกปลาอีกทีนึงครับดูครับนี่ครับนี่ครับปลาได้มาก็จะทำการคัดแยกอีกทีนึง นี่ครับ การคัดแยกปลาครับ ปลาแต่ละชนิดก็แยกเป็นเข่งเป็นเข่งนะครับเพื่อส่งต่อลูกค้าต่อไปครับ